วันนี้อากาศเหมาะกับการตั้งด่านจริงๆจ้า ไปตั้งด่านดิ
ขอรับจ้า
ใครผ่านมาเราก็โดดขวางหน้ารถไปเลยอย่าให้มันจับได้ถ้ามันจับได้ปุ๊บมันไปฟ้องสอนอเราเรายุ่งอีกฉันละไม่ไป จ้าโหไอ้จ่าเอ้ย ทำอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใคร
หยุด โอ้โห รีบไปไหนกันเนี่ย
จะเข้าเมือง
ไม่เห็นเรื่องไงเนี่ยมีด่านอะ
เออไม่เห็น
ไม่ใช่เอง ดึกดึกดื่นดื่นแบบนี้จะไปไหนกันวะ
ดึกบ้าอะไรแดดจ้าขนาดนี้
เองบอด
ลืมขอรับ
ขำอะไรลงมาดิ
หน้าไม่ดีก็พูดจาไม่ดีอีก
แหม ทำเป็นยืน slow motion คิดว่าเป็นพระเอกหรือไง
สองคนอะ
ดื่มไหม
ไม่ดื่มครับพรุ่งนี้ทำงานเช้าแล้วก็ช่วงนี้พักตับด้วย
พักตับสุขภาพดี <laughs> เฮ้ย เอาสักหนึ่งข้อหาไหม
กล้าเหรอ ผมเพื่อนเต้อะ
เต้ไหนวะ
ก็พี่เต้ประธานชมรมเพาะกายไง
อ๋อที่ผมยาว
ๆที่ผมสั้น
ตัวอ้วน
ผอมสิ
ไม่ใส่แว่นใช่ชอบเขียวข้าว
เฮ้ย จะเถียงนานไหมจะว่าไปม้าน้องก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะปาดอานเจียเกือกแต่งบางเหียนเวลาเร่งเครื่องเนี่ย เต็มสูบเลยติดคุกสัก10 ปีไหม
ใจเย็นครับม้าผมม้าเดิมๆม้าศูนย์ครับ
แล้วไป